ขอถามหลวงตาอีกข้อหนึ่งเรื่องที่พี่เขาพูดเรื่องกรรม ก็คือกรรมเนี่ยที่เราทำไปแล้วเนี่ยกรรมชั่วเนี่ยมันก็จะติดอยู่ในสัญญา มันมีวิธีอะไรไหมครับที่จะบรรเทาเบาบางกรรมชั่วที่เราทำไว้แล้วเนี่ยให้เบาบางลงได้มีไหมครับ
อ้าวเราก็ไม่ทำอีกไง ถ้ามึงทำซ้ำๆๆๆเนี่ยมันจะเป็นนิสัยมึงใช่ไหม เหมือนมึงกินเหล้าเนี่ยมึงกินบ่อยๆมึงก็ติดเหล้าไม่ใช่เหรอ ถ้ามึงกินครั้งสองครั้งมันก็ไม่ติดไม่ใช่เหรอ จริงไหม ทำชั่วทำอะไรก็ตามท่านเรียกว่าอุปนิสัยปัจจโยมึงจนเกิดเป็นความเคยชินน่ะ เข้าใจไหม นั่นแหละเรียกว่ากรรม เข้าใจไหม ไม่ใช่อะไรก็บาปก็บาปฆ่าควายก็จะตายไปเป็นควายฆ่าไก่ก็จะตายเป็นไก่จริงไหมไม่ใช่อย่างนั้นฆ่าหมูก็จะเป็นหมูงั้นมึงฆ่าพระอรหันต์มันก็จะเป็นพระอรหันต์สิ
คือถามอีกนิดนึง
จริงไหมล่ะ
ว่าการภาวนาการทำสมาธิเนี่ยมันจะลด บรรเทาเบาบาง ในกรรมในอดีตได้ไหมครับ
ได้ นะ ถ้ากรรมมันตัดไม่ได้แก้ไม่ได้งั้นไม่มีพระอรหันต์หรอก เพราะพระอรหันต์ในสิ้นแห่งกรรมไง เป็นผู้พ้นออกผู้ไม่มีกรรมไงจริงไหม เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องปฏิบัติมากกว่าเนาะ นะแล้วมึงจะรู้เองเนาะ
หมายถึงว่าคำถามที่เมื่อกี้ที่ถามเนี่ยหมายถึงว่าถ้ากรรมเราสิ้นสุดตรงนี้แล้วอนาคตเราทำแต่กรรมดีเนี่ยกรรมที่ยังอยู่เนี่ยมันจะเบาบางไหมฮะเบาบาง
เบาสิ เบาสิ ท่านถึงอุปมาเหมือนแก้วเนี่ย มึงมีเกลือใช่ไหมมีน้ำนิดๆมันก็จะเค็มถ้ามึงเติมน้ำลงไปบ่อยๆมันจะจางไหมรสของเกลือ เข้าใจไหมประมาณนี้ เราเปลี่ยนนิสัยนั่นเองเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนั่นเองอย่างหลวงตาเนี่ยพูดถึงเนี่ยถ้ามึงรู้จักกลัวนะ
ผมอ่านประวัติหลวงตาแล้ว
ใช่มึงเห็นไหม
ครบเลยอ่ะอ่านครบเลย
ใช่ มึงรู้
ผมยังบอกเลยว่าพระองค์นี้ทำไมพูดอย่างนี้วะแต่แรก
อ๋อ
ผมบอกว่าพระอะไรวะอันนี้ผมพูดตรงๆหลวงตา
ใช่
ในใจผมเลยแต่แรกผมฟังเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่นี่กูก็ว่ากูเพิ่งเจอคนอย่างมึงนี่แหละ นะ นะ ใช่นะเพราะว่า ด้วยนิสัยของเราเห็นไหม หลวงตาก็ไม่ใช่คนดี จริงไหม หลวงตาก็ไม่ใช่คนดี หลวงตาเนี่ยแต่ก็ไม่ใช่คนเลว เข้าใจไหมไม่มีสันดานที่จะเลวขนาดนั้น แต่ หลวงตาเรียกว่าความหลงมากกว่า อย่าลืมว่ากรรมเนี่ยเราจะปฏิเสธเมื่อเกิดแก่เจ็บตายเนี่ย ปฏิเสธไม่ยอมรับมันก็ได้รับอยู่ดีจะปฏิเสธทำไม จริงไหม เราต้องยอมรับ จริงไหม ถึงเราไม่อยากแก่มันก็แก่ไม่ใช่เหรอกรรมก็เหมือนกัน จะปฏิเสธทำไมปฏิเสธก็ได้รับไม่ได้รับเพราะนั้นเราต้องใจเด็ดที่จะสร้างเดินต่อไปในทางแห่งความเป็นกุศลมากกว่าพัฒนาตัวนี้ขึ้นมากกว่าใช่ไหมถ้าเราไปกังวลแต่เรื่องของเมื่อวานเนี่ยเราก็โง่เต็มทนแล้ว ซึ่งเมื่อวานเนี่ยมันเรากลับไปแก้อะไรไม่ได้เราแก้ที่ปัจจุบันไม่ใช่เหรอ นะเพราะฉะนั้นการแก้คือแก้พฤติกรรมแก้ไขตัวเองนั่นเองเนาะนี่คือการเปลี่ยนแปลงทำให้มันดีขึ้นดีขึ้นเจริญขึ้นนั่นเองนะเพราะฉะนั้นไม่มีใครหรอกที่ไม่ทำชั่วปุถุชนนี้ ไม่มีใครหรอกที่ไม่เคยตำหนิคนที่เป็นปุถุชน ไม่มีเลยมีแต่คนโง่เท่านั้นที่คิดว่าตัวเองสมบูรณ์แบบเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นไม่มีหรอกเนาะทุกคนผ่านกว่าจะรู้นะก็ต้องพ้นออกจากความหลงมาก่อน ใช่ จริงไหม เมื่อออกจากหลงได้เขาเรียกว่ารู้เข้าใจไหม เพราะฉะนั้น เราต้องมา แก้ไขมาวิเคราะห์ตัวเองมากกว่าเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นศาสนาเราถึงเน้นไปที่สติถึงเน้นไปที่ปัญญาไม่ใช่เน้นไปที่ความเชื่อ จริงไหม เพราะความเชื่อในศาสนาอื่นเขาก็เชื่อเหมือนกัน จริงไหมศรัทธาเหมือนกัน อย่างคนศรัทธาเหล้ามันก็กินแต่เหล้า ศรัทธาไก่มันก็เลี้ยงแต่ไก่เห็นไหม นี่เขาเรียกศรัทธานี่คือความรักความ อันนั้นเราเขาเรียกความรักหรือความหลงนั่นเองจริงไหม อย่างครูบาเอ็มเนี่ยท่านตัดสินใจมาบวชก็ท่านรักครูบาอาจารย์ท่านรักพระพุทธเจ้า ท่านรักพระกสาวพัฒน์จริงไหม เพราะฉะนั้น ทุกอย่างเราก็ผ่านมาเหมือนกันจริงไหมแต่เราจะแก้ไขตัวเองยังไงจริงไหม ใช่แต่ทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้เป็นเหตุที่ดีมาก ที่เราได้มา วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ซึ่งเมื่อก่อนหลวงตาเนี่ยอยู่ แต่ว่าอยู่คนเดียวในป่านี้ในเขานี้กลางค่ำกลางคืนเนาะ เห็นไหมทุกวันนี้ฮะ มันก็จะมีเพื่อนขึ้นมาเยอะเลยเนาะ เพราะฉะนั้น ในชีวิตที่การบวชหลวงตาอยู่แต่คนเดียวอยู่ป่าอยู่เขาอยู่ถ้ำอยู่ดอยนะ ส่วนมากอยู่คนเดียวเนาะ จนมาอยู่เมืองอุบลเนี่ยเริ่มมีเพื่อน ก็ใช่ใช่ใช่เนาะ มึงจะไปดูคนอื่นทำไมล่ะ เสือก จริงไหมล่ะ ก็ดูตัวเองนี่แหละ ใช่เนาะเพราะพระเจ้าบอกว่าโลกของจิตย่อมเสือกย่อมใสแม้เสือกไปยุ่งกับชาวบ้านเข้าใจไหม เราไม่เคยดูตัวเองเลย เราพยายามจะไปแก้ไขคนอื่นเรา พยายามที่จะไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นนะมันไม่ยุติธรรมกับคนอื่นไม่ยุติธรรมกับตัวเราเองด้วยคำว่ายุติธรรมต้องยุติที่เรา เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นด้วยหน้าที่เนาะ หลวงตาเนี่ย ฟังได้หมดนะ ถ้ากูอยากฟัง นะ จริงไหมบางทีไม่อยากฟังมันก็ได้ยิน เพราะเรามีหู จริงไหม เพราะฉะนั้น เราต้องยอมรับมันเท่านั้นแหละสู้จริงๆก็คือการยอมรับความเป็นความมีของเขา เข้าใจไหม จริงไหมล่ะ อย่างกูเนี่ย จตุพรนี่เป็นไอดอลกูเห็นไหมกูฟังแต่เขาจะทำอะไรเรื่องของเขา จริงไหม แต่กูฟังเอาความรู้ไง จริงไหมเห็นไหมมันได้ประโยชน์ไหม ถ้ามึงจะฟังไปเอาการเมืองอย่างเดียวก็เรื่องของเขาแล้วมึงจะเอามึงเลือกเอาเอง จริงไหม หลวงตาเนี่ยว่าบางทีเราเก็บเกี่ยวเอาประโยชน์จากคนอื่นได้ จริงไหมล่ะ อย่างกูฟังครูบาเอ็มบางที เนี่ยนะขนาดเขาเป็นลูกศิษย์กูนะ จริงไหมบางที นะนี่เห็นไหมเราก็ได้ประโยชน์เห็นไหมไม่ใช่ว่าเราปิดประตูแหม หลวงตาเคยพูดว่าโง่มีสองประการ โง่แบบหนึ่งโง่แบบลืมตา โง่แบบหนึ่งคือโง่แบบหลับตา โง่แบบลืมตาคือใครพูดอะไรก็ไม่ฟัง เนี่ยขวางไปหมด โง่แบบหลับตาก็คือคนเขาพูดอะไรก็เชื่อแต่พุทธพือไปหมดเลย มันไม่มีความพอดี เข้าใจไหม หลวงตาไม่เคยสอนให้วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยมาศรัทธามาเชื่อหลวงตานะ ให้เชื่อตัวเองให้เชื่อพระพุทธเจ้า นะให้ปฏิบัติก่อนพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้สอนให้เชื่อนะมันจะมีลากาลามสูตรเหรอ จริงไหม อย่าพึงเชื่อแม้แต่คนนั้นเป็นครูของเรา อย่าพึงเชื่อแม้แต่มีในตำราอย่าพึงเชื่อแม้แต่เรื่องเล่าสืบๆกันมาแต่พวกเรานี่สิ มันพอใจ มันถูกจริตมันว่าที่จริงถูกใจมัน จริงไหม มันไม่แปลกใจหรอกที่มันไม่ชอบกูพระส้นตีนอะไรวะอย่างเงี้ย ใช่อันนี้เรื่องจริง ไลฟ์สดใหม่ๆเนี่ยกูไม่ได้เจตนาอีเจิ้นเป็นคนจับโทรศัพท์มาถ่ายกู กูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไลฟ์สดคืออะไร ก็กูอยู่วัดของกูดีๆกูก็นั่งของกูใส่อังสะ จริงไหมเข้ามาถามกูแล้วมาถ่ายกู กูก็ตอบไป แต่บังเอิญกูก็พูดตรงไปตรงมา จริงไหม เขาก็เอาไปลง YouTube มึงเชื่อไหม 99.9% ด่ากู สาธุแต่คนไลค์นั่นแหละ ด่าไปด่ามาเริ่มแตกออกมาเป็นสอง แค่3คลิปมึงเชื่อปิดเนี่ย 18,000 ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเพราะคนเขาไปเถียงกัน มึงเชื่อไหมคอมเมนต์หนัก 20,000 เข้าใจไหม อยู่ดีๆกูไม่รู้เรื่อง พวกนั้นเถียงกันตาดำตาแดงจะฆ่ากันแล้ว บางคนเนี่ยโอ้โหอย่าไปว่าท่านนะนี่ท่านพูดถูกมันพูดถูกอะไรวะ เห็นไหมก็ว่าพูดไม่เพราะเลยอย่างเงี้ย นะ แต่หลวงตาก็พูดของหลวงตาอย่างนี้จริงไหม บางคนเอ้ยทั้งพูดทั้งสูบบุหรี่ พระอะไรวะทำไมต้องสูบบุหรี่ เห็นไหมกูบอกว่ากูลองต้มกินแล้วมันไม่ work จริงไหม จริงไหม เอาเถอะที่หลวงปู่แหวนเนี่ยมวนเท่าหงไม่ตีนเนี่ยอันนั้นหลวงปู่แหวน นอนไปนอน จริงไหมล่ะถ้ามันจะหาเรื่องติ โอ้โหนะมึงนะกูจะบอกให้ถ้ามึงเนี่ยกูเคยพูดเรื่อง ลา ผัวเมียไปซื้อลา เห็นไหมนี่มึงกำลังเป็น ซื้อลามาผัวเมียจูงลาชาวบ้านเห็นโอ้โหโคตรโง่เลยมีลาแล้วไม่ขี่ ผัวก็เลยให้เมียขึ้นนั่งตัวเองจูง ผ่านไปสักพักมันบอกโง่มากเลยกลัวเมียเห็นไหม ผัวก็เลยมึงลงมากูขึ้นมึงจูง เอาเปรียบเมียมันว่า เห็นไหม มันขึ้นทั้งสองคนเลยทรมานสัตว์มันว่า เห็นไหม มันจะเอายังไงถ้ามึงไป กังวลแต่เรื่องที่เขาจะว่า มึงไม่เป็นอันทำงานหรอกมึงทำอะไรไม่ได้หรอก เพราะเขามีอิทธิพลต่อมึงใช่ไหม เพราะฉะนั้นมึงไม่ได้เป็นอิสระเลย มึงก็ไปโทษแต่คนอื่นเขา จริงไหม นะเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับมึงแล้วล่ะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกู เนาะ กูยังพูดเลยไม่ชอบกูไม่ใช่ปัญหาของกูเป็นปัญหาของมึง จริงไหมล่ะ มันยุติธรรมดีมึงว่าไหม ว่ากูพูดไม่เพราะกูเห็นล้นศาลาอยู่เนี่ย จริงไหม บางทีเขาก็พ่อชอบพระชาดิตเหมือนกันเลย <laughs> กูน่ารักมึงเชื่อสิ งั้นไม่มีคนมาอยู่กับกูหรอกถ้าคนเห็นแก่ตัวไม่มีใครอยากอยู่ด้วยหรอก กูต้องดีแหละคนถึงอยู่ด้วย
พิสูจน์ได้
จริงนะ มันไม่ได้อยู่ที่คำหวานหรอกยาดีต้องมีรสขมถึงรักษาโรคได้เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวใครอยู่ที่ตัวเราเนาะ ขอให้โอกาสหลวงตาอีกสักปีหนึ่งเนาะหลวงตาคิดว่าจะทำให้เพียงพอ ที่พักที่อาศัยเนี่ยหลวงตาใช้เวลาไม่เคยได้หยุดพักเลยการสร้างเนี่ย คิดว่า คนพันกว่าคนเนี่ยทำที่อยู่อาศัยเนาะหลวงตาไม่ได้หยุดเลย อย่าลืมนะว่าช่างเนี่ยจ้างมาทำกุฏิเนี่ย คิดดูปีนี้ ทำมาเกือบ200นะ200หลัง เห็นไหม ทำถนนทำไฟฟ้าทำประปานี่น้ำหลวงตาต้องทำเอง ทั้งน้ำรดต้นไม้ทั้งน้ำใช้จ่ายน้ำดื่มเห็นไหม
หลวงตาครับ ผมฟังหลวงตามาเมื่อก่อนนี้เคยดีอยู่ก็จะสร้างแค่ ไม่กี่หลังแต่ตอนนี้มันก็ทะลุไปตั้งเยอะแยะแล้วหลวงตาจะรับภาระอย่างนี้ต่อไปขนาด เพราะหลวงตาก็บอกว่าตอนแรกก็
มึงหาทางออกให้กูหน่อยสิ
50 ตอนนี้มันไป300-400แล้ว
เนาะ มึงช่วยกูด้วยก็ได้มึงหาทางออกกูมึงพา
ว่าแรงศรัทธาหลวงตาที่ผมล้นหลามจริง
จริงไหม เนี่ยมึงคิดว่าคนอื่นเป็นภาระมึงก็จะแบกกูก็บอกแล้วว่ากูไม่ได้คิดว่าคนอื่นเป็นภาระไง กูคิดว่าคนอื่นเนี่ยเป็นกูแค่ทำหน้าที่ของกู เข้าใจไหม ถ้ามึงคิดอย่างนั้นมึงก็จะแบก นะ ทุกคนใน บ่อน้ำพระอินทร์สำคัญกับหลวงตาทุกคน นะหลวงตาต่างหากที่ไม่ค่อยสำคัญตนเลย นะหลวงตาเนี่ยไม่เกี่ยงเมื่อก่อนหลวงตาเนี่ยไม่ชอบแม่ชี จริงกูไม่อยากให้มีแม่ชีหัวโล้นเพราะแม่ชีเคยบังคับกูไปอยู่วัดอื่น กูเลยบอกกูจะไม่มีแม่ชีหัวโล้นเด็ดขาดเห็นไหมตอนนี้กูมีเยอะที่สุดในโลก จริงไหม เพราะว่ามึงจะปฏิเสธได้ไหมล่ะ เขามาอยู่กับมึงมึงจะเสือกอะไรใส่เลยส่งศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งความเมตตาไม่ใช่เหรอ ให้โอกาสคนไม่ใช่เหรอ จริงไหมแล้วมึงจะให้กูทำยังไง มึงไปชวนมันสึกบ้างสิแม่ชีเนี่ย จริงไหมล่ะ จริงไหมครูเนี่ยอยู่เฉยๆมันมาเองนะ แล้วเราจะไล่เขาไปได้อะ จริงไหม กูจะบอกให้เพราะฉะนั้นหลวงตาเนี่ยก็เลยว่าเมื่อก่อนกูว่า100ก็พอแล้วต่อไป150ตอนนี้400 500แล้ว จริงไหม แล้วจะให้กูทำยังไง กูก็ถือว่า เขาอาจจะเห็นหน้าตากูดีอะไรอย่างเงี้ย คิดไปในทางที่ดีหน่อยก็ได้นะมึงอย่าคิดแต่เป็นนะ มองให้มันเป็นเทพบุตรหน่อยอย่ามองแต่เป็นมารเลยจริงไหม เนาะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ เห็นไหม นะแล้วมึงดูแหละเนี่ยแม่ชีกูน่ารักมาก เข้าใจไหม จริง
สามัคคีกันดีจัง
โอ้โห นี่นะ เห็นไหมเขาตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองทำให้คนกินตลอด24 ชั่วโมง มึงรู้ไหม เนี่ยมึงมาดูเนี่ยทุกวัน เนี่ยบ่ายสามมาเขาจัดแจงเข้าครัวเห็นไหมเป็นร้อยๆเตรียมอาหารเตรียมวัตถุดิบไว้ตื่นตีสองเขามาทำมาผลิตเพื่อจะมากินกัน และแขกไปไทยมาเนี่ยตลอด24 ชั่วโมงกินได้ที่นี่ฟรีหมด กาแฟฟรีอะไรฟรีหมดตายฟรีด้วย เข้าใจไหม
ไม่มีเรียกร้อง
ไม่มี เนี่ยคนอื่นไปว่าต้องงานจะเสียเงินอย่างนั้นอย่างเงี้ยอย่าไปพูดมึงฟังกูเนี่ย ไม่มีกูไม่สนใจหรอก กูจะบอกให้ นะ กูเนี่ยเด็ดขาดมาก นะ กูจะบอกให้นะ เพราะว่าที่นี่ไม่มีทางนะ จำไว้ กูพูดตลอดเงินซื้อกูไม่ได้หรอกถ้าไม่มากพอ ว่าไงฮะ นะ เพราะฉะนั้นเนาะที่นี่ฟรีหมด กาแฟฟรีตลอด24 ชั่วโมง จริง นะ ใช่มึงมาอยู่ได้เลยวัดป่าบ่อน้ำมากินจริง นะข้าวฟรีกินฟรีที่นี่ไม่มีทาง นะ ไม่มีทางที่นี่ไม่มีทางที่จะไปหลอกไปลวงใคร ไม่สนใจหรอกเนาะนี่เป็นโลกอีกโลกหนึ่งโลกแห่งธรรมะโลกแห่งน้ำใจโลกแห่งความเมตตา ไม่มีทางมาที่นี่ปลอดภัย นะจำไว้ปลอดภัยที่สุดมาที่นี่มึงไม่ต้องกลัวโจรเลยเพราะกูหัวหน้าโจร เข้าใจไหม จริง
ไม่มีทำร้ายใคร
ไม่มี มาเลยมึงจะเจ๋งขนาดไหนกับกูเนี่ย
ได้
กูจะบอกให้
ครับ
เพราะว่ากูไม่กลัวหรอก จริงไหมในชีวิตกูเนี่ยกูไม่กลัวเด็ดขาดเลย นะ กูกลัวแต่เมียกูเท่านั้นแหละเมื่อก่อน <laughs> เท่าปัจจุบันเนี้ย <laughs> กูจึงต้องมาบวชไง นะเพราะฉะนั้นผู้กำกับเนี่ยตำรวจเห็นไหมกูจะอยู่กับตำรวจตลอด เพราะพวกนี้มันติดค้างบุญคุณกู สมัยก่อนมันจับกูมันได้เลื่อนขั้นไงทำไมกูยังไม่บวช นะ จำไว้ เพราะฉะนั้นเนาะที่นี่ปลอดภัย วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ปลอดภัยที่สุดจำไว้ไม่มี นะ ไม่มีเราจะมีนั่นมีนี่มีเรื่องมีราว ที่นี่นะตำรวจเขาดูแลพวกเราก็ดูแลมีแต่น้ำใจที่นี่ นะหลวงตาว่า โลกบ่อน้ำพระอินทร์โลกตรงนี้ นะ ไม่มีน้ำอะไรใสสะอาดเท่าน้ำใจ ไม่มีรสชาติน้ำใดเท่าน้ำใจ ไม่มีน้ำอะไรเย็นเท่าน้ำใจเพราะฉะนั้นโลกไม่ได้ขาดแคลนอะไรแต่ทุกวันนี้ขาดแคลนน้ำใจเนาะวันนี้หลวงตาก็ขออนุโมทนาสาธุการกับครูบาเอ็มและครูบาอาจารย์ทุกๆคนพร้อมทั้ง พวกเราผู้ใฝ่ธรรมใฝ่ทานเนาะได้มาร่วมสร้างเหตุด้วยกันเนาะ